แมงก็ ขณะนี้เรากินข้าวอยู่ที่ไหนคะ
กินหน่อย
ได้เลยจะสั่งให้แก้วมังกร
น้องไอชิกินยำมาม่าอยู่ที่ร้าน แน่ๆ ตามลมตามลมร้านอยู่ที่ไหนนะ
ทางปูนปะ
นี่ทำไมนึก
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอทางปูน
เออ
ริมคลองบางมด ตามมาได้นะร้านบรรยากาศดีมากเลย
ดูดิอร่อยมาก
นี่อร่อยยำมาม่าเด็กนะนี่
มือโซยทุกอย่าง
เด็กก็ชอบนี่ชั้น2นะแต่ชั้น2นี่จะเป็นแบบเหมือนมา มันจะแคบนิดนึงแต่บรรยากาศดีมากเลย มีติดต้นมะพร้าวเลยนี่ แต่ตอนนี้มันดึกแล้วตรงข้างหน้าเราก็เป็นคลองนะเนี่ย มาปั่นจักรยานได้นี่ ยาวๆทางจากวัดพุทธไปถึงวัดบัวผันก็ประมาณ5กิโลไปกลับก็10กิโล เป็นระยะทางที่ พอสมควรดีแม่เราก็น่าเหนื่อย นี่ หัวมันเนี่ย
เพิ่งสระผมวันนี้พูด
นี่น้องไอชีกันไหนลูกเรามาใหม่ดิ อร่อยไหมคะวันนี้ยำมาม่า
อร่อย
กับข้าวเขาก็ไม่แพงด้วยนะ
ใช่แล้วเมนูเยอะนะเปิดตั้งแต่7
ใช่กับข้าวแบบ
โมง
ใช่เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม เปิดทุกวันเหรอ
เช้าอันนี้7 โมงเช้าถึง11 โมงมีตามเมนูนี้
ตามเมนูนี้นะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
แล้วแต่ตามอารมณ์
แล้วแต่ตามอารมณ์
เออไม่เป็นไรนะให้ป้ากิน
วันนี้เราก็สั่งตามลมมาด้วย วันนี้กินน้ำองุ่นด้วยโอ้โหสุดยอดเลย คนขายก็ค่อนข้างใจดีเป็นอิสลาม แล้วก็ตอนนี้ก็มี
โรตีอร่อย
โรตีอร่อยมากที่นี่เขาบอก
คนเข้ามาไม่ขาดสาย
คนเข้ามาไม่ขาดสายเลยตอนนี้กินโรตีกันหนักมาก หนักหน่วงมาก
ถ้ากินข้าว
อร่อย
แต่คลิปนี้ออกไปแล้ว
เค็มปั่นจักรยานขอกินด้วยไหมลูก
นี่ตอนนี้
ได้ดิเดี๋ยวซื้อจะสั่งให้ด้วย
ก็มีลูกค้าเข้ามานั่งกินข้างล่างพื้นนี่ก็มีลูกค้าเข้ามานะ แล้วก็มีนักปั่นจักรยานมานั่งกินกันนะนี่ จักรยาน คือร้านเนี่ยโอเคมากเลยบรรยากาศดีมากเลยเขาเพิ่งเปิดได้ประมาณกี่วันนะแม่ เปิดได้ไม่นานเปิดได้สักพัก เพราะเราปั่นจักรยานที่นี่บ่อยมาก น้องก็ชอบมาม่าอันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วลาท่านผู้ชมแนะนำไหมแนะนำร้านนี้ไหมโอ้โหไม่แนะนำ
โกโก้มิ้นท์
ฮะ
โกโก้มิ้นท์น่าจะอร่อย
โอ้โกโก้มิ้นท์เหรอ ไม่แนะนำเดี๋ยวคนเยอะจะชี้คิวเยอะใช่ไหม
ชามาเลมะนาว
โอ้โหชามาเลมะนาวเมนูแบบแปลกๆเยอะมากเลย อุ้ยนี่อาหารเราก็มาแล้วนะ
อเมริกาโน่น้ำส้ม
นี่อาหารเรามาแล้วโอ้โหอาหารมาชั้นสูงมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่อาหารมาแล้วครับ
ป้าเก้าอี้มานั่งนี่มา
นี
จะยืนกิน่เหรอ
โอ้โหน่ารับประทานมาก
อาป้าจะกินยังไงอ่ะยืนกินเหรอ
ถูก
ก็นี่ไงกินยืนได้ น่ารับทานมากครับผม
ถูกด้วย
ถูกด้วยอันนี้เท่าไหร่นะครับ
เหมือนกันเลย
40 บาทเองนะคะ
โอ้40 บาทอันนี้ครับเท่าไหร่ครับ
เท่ากัน
เท่ากันน้ำก็20 บาทโอ้โหไม่แพงนะเพราะปกติน้ำนี่ตั้ง30เลยนะ35เท่าที่เคยสัมผัสมานะคาเฟ่20 บาท อารมณ์แบบริมคลองอะอารมณ์แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
อืม
ผมว่า work มากเลยขายแบบนี้
อร่อย
อร่อยต้องมาย้ำนี่เราสั่งโรตีไปด้วยใช่ไหม
ยังไม่มา
เดี๋ยวเราสั่งโรตีไปด้วยเดี๋ยวรอโรตีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโรตีมา นี่ก็เป็นบาร์ของเขานะครับ บาร์แบบ ธรรมชาติ ตรงนี้ก็เป็นคลองด้วย
อืมกินลอง
บันไดก็สูงนี่
อยากให้กินมากเลย รสชาติดีกว่าร้านอื่น
อะไรอะไรไส้กรอก ตกใจไส้กรอกหล่นเหยียบไส้กรอกก็เหยียบปิง จ้ะ นี่เลยครับ ครับ ครับผม น้ำองุ่น น้องติดใจน้ำองุ่น
จานที่สองอ่ะ
แก้วที่2แล้วนะครับ อร่อยจริงองุ่นโซดาเดี๋ยวพ่อยาวไง
อืมอร่อยจริง แปลกเลย
คนหน่อย ต้องเปิดตรงนี้
นี่อัน เป็นอะไรก็ไม่รู้
ระวังความหนูไม่ได้กิน
ขอกิน
เฮ้ยโอ้โห
นะ
ครับ แม่นี่อะไรเนี่ย
ยำขนมจีนปลาดุก
โอ้ยำขนมจีนนะครับผมอันนี้
ยอด
โอ้โหยำขนมจีน
ในคอมเมนต์เขาบอก
recommend เหรอไหนลอง recommend สิ
ขอกินไข่ขาวหน่อย
ไม่เช
เออเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันปิดรอ เผ็ด
ฟ recommend
ชี้แม่ล้างให้ชี้ไงเนี่ย
ไปเชฟกินกัน
ดีให้ลูกเอาน้ำเปล่าขวดนี้เนาะล้างให้ชี้
นี่น้ำเปล่านี่ เดี๋ยวเรามาดูยำขนมจีนนะดูว่า แม่เขาอร่อยขนาดไหน
เอาไม่เอาขึ้นมามันไม่เยี่ยมแล้ว
กินเร็วเอา
เดี๋ยวเด็กเร่งจังเลยเว้ยเฮ้ย
เริ่มแล้วนะครับ ถ้าเขาบอกอือหือแสดงว่าผ่านนะถ้านิ่งก็แสดงว่าไม่ผ่าน เขาจะต้องอือหือตอนเขาอร่อยอ่ะ จะทำตาแบบเวอร์ๆนะ
โอ้ย
นะ
อันนี้มีพริก
ไม่อือหือนะครับ
กำลังจะกินต่ออีกคำหนึ่ง
กำลังกินต่ออีกคำหนึ่ง อยากหน้าทำหน้าหัวมันแผลบเลยครับ
อร่อย
อร่อยถือว่าอร่อย จานเท่าไหร่ครับอันนี้
ไม่แพงถูกอ่ะ
ไม่แพงถูก แนะนำเลยริมคลองบางมดนะครับมาบางมดต้องมานะครับที่นี่ร้าน tamrom อยู่ข้างในลึกหน่อย เดินมาก็ไกลอ่ะต้องปั่นจักรยานมา เช่าจักรยานวัดพุทธไม่มีนะครับจักรยานไม่มีให้เช่าเดินเข้ามาประมาณสักจากนี่จากวัดพุทธมาถึงตรงนี้น่าจะประมาณกิโลกว่าเท่านั้นเองออกกำลังกาย
ตรงนี้จอดรถไปแล้ว เขามีทางเข้าทางอื่นไหมอะ
ฮะ
ทางเข้าทางอื่นตรงนี้ไงแยกตรงนี้ไงที่จอดรถ
อ๋อเข้าทางซอยพุทธบูชา36ได้นะจอดรถตรงสุเหร่า
เออ
นี่เราก็สั่งโรตีมาอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราลองชิมโรตี ดูว่าโรตีเป็นไง
ร้อนพอใช้เปล่าด้วยนะลูก
อร่อย
อร่อยแล้ว
อร่อยทุกอย่างเลยนะ
เฮ้ยเต้นอีกต่างหาก อือหืออือหืออือหือ
ก่อน โอ้ ที่มือหายไปแล้ว